สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDKคือเก่าจ้ะ คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะหลังเลิกงานมากับข้าวครัวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาดามสิพาพี่พน้องมาเฮ็ดอ่า frikadelle frikadelle คืออ่าทอดหมู แม่นบ่ว่าพี่น้องข่อยเอิ้นบ่ถูก frikadelle นี่เป็นอาหารของของเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะบ้านเฮาก็สิเป็นหมูทอดแหละจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่ามาดามบ่ได้สิบ่เฮ็ดคือ คือคนเดนมาร์กจ้ะพี่น้องมาดามสิมาเฮ็ดแบบสไตล์ไทยๆจ้ะสิมาเฮ็ดแบบสไตล์ไทยๆจ้ะอันนี้ก็วัตถุดิบเฮาก็มีหมูสับ หมูบดนะคะ หมูบดหนึ่งกิโลจ้ะพี่น้องแป้งที่เพิ่นเฮ็ดอ่าขนมปังนี่แหละจ้ะแล้วก็มีเครื่องปรุงรสแล้วก็มีน้ำตาลนะคะ มีน้ำตาลแล้วก็มีเกลือจ้ะพี่น้องมีเกลือ แล้วก็มีถั่วถั่วแขกบ่แม่นถั่วไทยพี่น้องถั่วแขก ถั่วแขกหั่นฝอยแล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะมาดามสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดมาดามสิเฮ็ดคล้ายๆเอ่อคล้ายๆกับทอดมันนะคะสิใส่เครื่องแกงเครื่องหยังพร้อมป่ะพี่น้องใส่เครื่องแกงเครื่องหยังพร้อมจังซี่นะสิบ่เฮ็ดแบบฝรั่งจ้ะเฮาสิเฮ็ดแบบไทยๆเฮาจ้ะเอามาดัดแปลงจ้ะพี่น้องอาหารฝรั่งนี่แหละแต่มาดามสิดัดแปลงดัดแปลงให้มันเป็นเป็นของไทยนะจ๊ะนี่จ้ะพี่น้องเครื่องแกงที่มาดามเตรียมเอาไว้จ้ะเครื่องแกงนี่ก็หอบหิ้วมาจากบ้านจ้ะพี่น้องเอามาตำเองยังเองเครื่องมันบ่ครบเนาะจ้ะเนาะละละลายเครื่องแกงของเฮาให้มันเข้ากันพี่น้องนี่จ้ะใส่น้ำตาลไปนิดนึงพี่น้องใส่น้ำตาลไปนิดนึงแล้วก็ผงปรุงรสใส่เข้าไปพี่น้องใส่เกลือโคเลโคเลอีกรอบให้มันเข้ากันนี่จ้ะเอาหมูบดลงไปเลยหมูบดลงไปตามด้วยแป้งแล้วก็ขยำขยำโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ นวดนวดจนจนว่ามันอ่อนแอแหล่พุ่นละพี่น้อง นวดจนเป็นเหนียวตุยตุยพุ่นละเฮาจังเอาไปทอด นี่ล่ะ ทางฝรั่งเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็สิใส่แต่เกลือกับพริกไทยจ้ะพี่น้องแล้วมาดามสิใส่ไอ้พริกแกง เพิ่นใส่พริกไทยเฮาใส่พริกแกงพี่น้อง แต่ว่าเคยเฮ็ดไปแล้วลูกผัวมักคักพี่น้อง ติดใจก็เลยเฮ็ดอีกเฮ็ดแบบฝรั่งเพิ่นก็บ่ค่อยมักจ้ะมันจืดพี่น้องมันมีแต่เกลือกับพริกไทยอาหารฝรั่งแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดซอสราดกินกับมันฝรั่งจั่งซี้นะแต่ว่าของมาดามนี่กินได้กับข้าวกินกับหยังก็ได้จ้ะพี่น้องแซ่บมักเพิ่นมักอาหารไทยก็เลยจัดไปแบบไทยๆจ้ะพี่น้องมาบัดนี้มาดามสิใส่ถั่วบัดนี้ใส่ถั่วกับอันใบมะกรูดซอยใบมะกรูดซอยพี่น้องโคเลโคเลให้เข้ากันนวดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องนวดนวดจนมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมึงแหละถึงสิเอาไปทอดเนาะจ้ะเนาะนวดเข้าไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องนี่แหละค่ะหมูทอดสไตล์มาดามจ้ะพี่น้องใส่เครื่องแกงใส่ใบมะกรูดใส่ถั่วแขกหั่นเนาะจ้ะเนาะนี่หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเฮามาลงกระทะทอดกันจ้ะมาดามสิใส่ไฟกลางนะพี่น้องเริ่มแรกอะให้น้ำมันมันร้อนจี๊ดจ๊าดก่อนมาดามสิใส่ไฟกลางแล้วพี่น้องเปิดขั้นตอนแรกตอนแรกเราก็เปิดให้น้ำมันมันร้อนก่อนนะจ๊ะเนาะพอน้ำมันมันร้อนได้ที่เราก็ลดไฟจ้ะลดไฟใส่ไฟกลางจ้ะพี่น้อง หมูทอดสไตล์มาดาม สามารถลอกเลียนแบบได้เด้อพี่น้องบ่มีลิขสิทธิ์ดอกสิเฮ็ดคล้ายๆอันทอดมันเฮานั่นแหละจ้ะแต่ว่าสิเอาเนื้อหมูเฮ็ดพี่น้อง เอาเนื้อหมูเฮ็ดใส่ ใส่เครื่องแกงใส่หยังเรียบร้อย ลูกผัวทางนี้บ่มักดอกอันแบบแบบเดนมาร์กนะพี่น้องเพิ่นบ่มักจ้ะ หมูกิโลหนึ่งก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกพี่น้อง พอดีบ่น้อยบ่หลายพอดีพอดี เนี่ยเหลืองอวยหวยหน้าตาดีมากเลยพี่น้องค่ะ ทอดหมูมาดาม <laughs> คักบ่พี่น้อง อืม จากคนเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นกลายมาเห็นเฮ็ดกับข้าวเป็นพี่น้องเอ้ย ภูมิใจคักขนาดเลยข้อย <laughs> ดีใจดีใจดีใจคักพี่น้องเอ้ย จากคนเฮ็ดอิหยังบ่เป็นโอ้ยมาอยู่เมืองนอกเฮ็ดเป็นทุกอย่างแล้วพี่น้องเฮ็ดบ่เป็น ลองเบิ่งซั่นติคันบ่อด <laughs> อดอย่างเดียวเลยเฮ็ดบ่เป็นนี่โอ้ยดีใจดีใจนำเจ้าของ <laughs> ไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียวนะคะพี่น้องค่ะ อร่อยด้วยค่ะ บ่ได้ชื่นชมเจ้าของบ่ได้ย่อเจ้าของเด้อพี่น้องเว้าเรื่องจริงสู่พี่สู่น้องฟังจ้ะ บ่แม่นหน้าตาดีอย่างเดียวเด้อบ่แม่นสีสันสวยอย่างเดียวจ้ะ อร่อยพร้อม ดีใจเด้อพี่น้อง จากคนทำอะไรไม่เป็นเลย อยู่บ้านเฮาก็ซื้อกินจ้ะ เฮ็ดหยังก็บ่เป็น ซื้อกินอย่างเดียว มาอยู่เมืองนอกเฮ็ดเป็นทุกอย่างเลยพี่น้อง <laughs> ดีใจหลาย เอ้ย ดีใจหลายบ่แม่นเฮ็ดเป็นแล้วก็บ่แซ่บเด้แซ่บพร้อมพี่น้อง ลูกผัวมักลูกผัวติดใจ ลูกผัวติดใจ อั่นพ่อเพิ่นสิพาลูกพาเต้าไปกินข้าวร้านอาหาร อั่นลูกชายว่า แม่พ่อสิมากินข้าวเฮ็ดหยัง อั่นสิมากินอาหารไทยเฮ็ดอิหยังว่าซั้นแม่ก็เฮ็ดเป็นแถมยังแซ่บอีกต่างหาก อั่นมากินนั่นอยู่ร้านไทยนี่ ถ้าเกิดว่ามันบ่แซ่บเดะ เสียเงินอีกแพงก็แพงลูกชายว่านะ โอ๊ย แม่ก็เป็นปลื้มแล้วเด้อบาดนี้ <laughs> พี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ย คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ลาไปด้วย ทอดมันหมู ตั้งชื่อว่าทอดมันหมูก็แล้วกันเนาะนะพี่น้องเนาะทอดหมูมันธรรมดาไป เอาทอดมันหมูดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ทอดมันหมูเด้อค่ะเด้อชื่อชื่อว่าทอดมันหมูนะคะ เพราะว่าเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบอ่า ทอดมันปลาแต่ว่าเป็นเนื้อหมูจ้ะพี่น้องจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ